ฝนตกหนักถนนลื่นเอาไม่อยู่จริงๆ รอบนี้ เจ็บจริง แบบสุดๆ ถึงต้องเข้าโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวครับ หัวไหล่ซ้ายหนักมาก แขนขาเป็นแผลครับผม ล้มจริงเจ็บจริงครับ วันที่1 ตุลา อาการสาหัสพอสมควร แต่สภาพรถ ไม่เจ็บเท่าไหร่ ไฟเลี้ยวเปลี่ยนมาแล้ว ไฟเลี้ยวหักครับ โชคดีมีชุด Crash Bar SS ที่ช่วยป้องกันไว้นะครับชุดนี้ ไม่งั้น บอกตรงๆเลยว่า บอดี้ไปหมดแน่นอน ขอบคุณ ชุด Crash Bar SS นะครับ ที่ช่วยป้องกันรถเรา ไม่ให้ เกิดอาการที่สาหัสกว่านี้ เดี๋ยวจะมาเก็บสีครับผม เก็บสีเรียบร้อยครับ เรียบร้อย พอได้อยู่ แต่หัวไหล่ข้างนี้เจ็บมาก